สวัสดีครับนะครับวันนี้ผมก็ไม่ได้มาอยู่กับเกมเดิมเลยนะครับก็คือเกม The Forge นั่นเองนะครับ ส่วนคนด้านขวาผมนี่อ่าผมไม่รู้จักนะครับก็แค่มายิงกับผมเฉยๆซึ่งคุณถ้าคุณอ่านใน โพสต์ชุมชนของผมไปนะครับ ก็ผมนะครับจะจะได้เผ่าใหม่นะครับนั่นก็คือเผ่า Archangel นะครับ นี่คือตอนนั้นผมโคตรดีใจมากครับนี่ ผมไม่เผ่า Archangel เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วผมจะมาบอกให้นะครับผมได้ได้ยังไง คือตอนนั้นใช่ไหมผมกำลังเล่นอยู่นะ ผมตอนนั้นผมก็มาเล่นนะครับ ก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกนะครับ เกมนี้ก็เล่นฟาร์มฟาร์มอยู่นะครับแล้วผมก็ได้จนกระทั่งผมได้รับอืม quest ประจำวันนะครับ login daily login นะครับ คือ quest ประจำวันนั่นแหละ เห็นไหมมันยังขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมใหญ่ๆอยู่เลยแสดงว่าผมเพิ่งได้มาสดร้อนๆนะครับ ก็คือหนึ่ง roll หนึ่ง reroll นะครับ พอผมสุ่มเสร็จปุ๊บผมก็ พอได้มาเสร็จปุ๊บใช่ไหม ผมก็คิดว่าผมนั่นน่าจะต้องดวงไม่ดีแน่ๆเลยนะครับ ผมจริงผมไม่ได้ซีเรียสหรอกนะ ผมคิดว่าผมไม่น่าจะดวงดีแน่ๆ ผมก็เลยให้แม่ผมสุ่มนะครับ แม่ใช่ครับคุณฟังไม่ผิดนะให้แม่ผมสุ่มนะครับ ผมเชื่อว่าแม่น่าจะแบบ น่าจะดวงดีมากกว่าผม ซึ่งผมก็ให้แม่สุ่มนะ สรุปรอบเดียวมันได้เลยนะครับ Archangel นะครับ คือตอนนั้นผมไม่ได้อัดคลิปเอาไว้นะครับ แต่ผมได้จริงๆนะครับ ไปดูในโพสต์ของผมได้นะครับ ชุมชนนะครับ ไปดูได้นะ ผมได้มาจริงๆนะเนี่ย คือผมไม่ได้เติมเลยนะ ผมได้มาจาก quest ประจำวันเลยนะ เนี่ยเติม reroll เนี่ยสิบ reroll ผมไม่ได้เติมนะ คือตอนแรกผมก็แบบ เตรียมใจแล้วว่าจะไม่เอาแล้วนะครับว่าไอ้เจ้าเผ่า Archangel เนี่ย เพราะว่ามันเห็นคนก็สุ่มกันเป็นร้อยอ่ะ ยังไม่ได้เลยนะครับ ผมก็แบบไม่เอาก็ได้ว่าไม่เป็นไรหรอกก็เราไงเราก็มี Angel กับ Demon อยู่แล้ว แต่ ก็มาสุ่มอยู่ดีก็ได้เฉยเลยนะครับ ซึ่ง ดีใจมากนะครับ อย่างเท่เลยนะครับ เลยดีใจมากๆครับแม่เป็นคนสุ่มให้นะครับ ก็ต้องให้แม่สุ่มให้นะครับ ส่วนคนที่ก็ถ้าไม่ได้ก็ ก็รอโค้ดใหม่ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับ ถ้าอยากได้ reroll นะครับ ก็มีอยู่ทางเดียวนะครับ คือการรับ login ประจำวันกับ มีโค้ดใหม่นะครับ ซึ่งโค้ดใหม่ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะครับ เติมผมก็ไม่ได้เติมนะ เออ ก็ได้มาแบบดีใจมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาอ่าน skill กันดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้าง เออซึ่ง skill นะครับ มันก็จะ Archangel นะครับ ก็ก็ชื่อมันก็แบบ ดูปีกสิครับ มันก็เป็นเหมือนแบบเผ่า Angel กับเผ่า Demon มาผสมกันนะนะ skill มันก็จะมีประมาณนี้เลยนะ เยอะมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาอ่าน skill กันก่อน skill ของมันก็คือจะเป็นแบบ dash นะครับลดเอ่ม dash อะไรเร็วขึ้นมั้ง แล้วก็บวก เจ็ดสิบห้า dash อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ dash ได้ไกลขึ้นนะครับ เคลื่อนที่ได้ไกลขึ้น กระโดดสูงขึ้น แล้วก็บวก stamina เรานะครับ ให้เราวิ่งจะได้ไม่เหนื่อยไวมากนะครับ บวก ยี่สิบ เอ่อเปอร์เซ็นต์ attack นะครับ speed คือเร็ว น่าจะ speed attack นะครับ ไอ attack speed นะครับ คือตีเร็วนั่นเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อะไรอ่ะเพอะไร physical damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ผมไม่รู้นะ ส่วน high นี่คืออะไรอ่ะ high สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ไม่รู้นะ แล้วก็บวก สามสิบ luck นะครับ ดังนั้นก็ ไม่ละ ผมไม่ละ ผมรู้แหละว่าแปล Roblox มันไม่ดี แต่ผมต้อง ขอซะหน่อย มันเยอะเกิน มา ก็คือเมื่อคุณวิ่งจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบเหมือนแบบคล้ายๆกับเผ่า demon เลยนะ จะเป็นแบบวงกลมๆขึ้นมานะ อืม ขึ้นมาแล้วก็มีสำแล้วก็สามารถสร้างความเสียหายได้นะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็พอเราตีนะครับ จะมีเหมือนเอฟเฟกต์สายฟ้าขึ้นมาเผ่า Angel นะครับ แต่จะมีเอฟเฟกต์ที่อลังการมากกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็ การโจมตีนะครับ จะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการอัญเชิญลำแสงก็อย่างที่ผมพูดไปนั่นเองฮะ skill ก็จะประมาณนี้นะ คือจริงๆคุณไม่ต้องมีเผ่าเทวดาปีศาจก็ได้นะ ถ้าคุณมีเจ้าเนี่ยแล้ว Archangel แล้วนะฮะ เพราะว่า เอ่อ เพราะว่ามันมันผสมกันอยู่แล้วนะผมอาจพูดติดอ่างไปหน่อย โอเค เดี๋ยวไปเป็นภาษาอังกฤษต่อ เออ ผมอยากให้เกมมันแบบ อัปเดตไอ้ตรงที่มันเป็นแบบ เอ่อ คือวันนั้นอยากให้มันมีแบบช่องใส่เผ่าได้เพิ่มนะ เพราะว่าผมอยากจะเอาเผ่ากอบบินนะ ทำไมผมอยากเอาเผ่ากอบบินนะหรอ เพราะว่า มันเป็นเผ่าที่สามารถพอเราเราซื้อของใช่มันจะลดราคาไปได้นะ ลดราคาได้เป็นแสนเลยนะ ซื้อว่าถือว่าดีมากๆเลยนะ ถือว่าดีมากๆเลยสามารถลดราคาได้นะครับ ว่าผมก็ happy แล้วก็ชอบมากๆด้วย ก็ ถ้ามันมีนะ โอเค ผมพูดอะไรว่าผมจะพูดอะไรนะ ผมก็ลืมแหละ อ่ะช่างมันเถอะ ไม่มีอะไรละตอนนี้ผมก็คลิปนี้ก็จะมาทดสอบ ใช้เอ่อ เอ่อเผ่าใหม่ของผมนะครับ โอเค ขอเปลี่ยน pickaxe แป๊บ เออผมจำได้แล้วผมว่าพูดผมพูดว่าผมอยากได้เผ่ากอบบิน เออจริงด้วยผมจำได้แล้วโทษทีนะวันนี้ผมความจำสั้นไปหน่อยนะบางทีมันลืมๆไป ก็อยากได้นะคือจะไปซื้อ pickaxe อะในถ้ำของโมซาซออะครับในถ้ำโมซาซอนะ เนี่ยถ้ำเนี้ยเองก็ก็รู้แล้วแหละเนาะแต่ผมก็อยากจะเดินไปอีกนะ เดินไปอีกเดินไปอีกเดินไปอีกนี่โอ้อย่างเท่นะครับ คือแม่ผึ้งมันจะมีแสงสีฟ้าออกมานะ เท่มากๆเลยแหละเป็นเท่นะ ปึ๊บ แล้วก็มุดลงไป นี่ไง ดี มันต้องการ damage สี่ร้อยยี่สิบ นะฮะ คือเราต้องรีบขุดแล้วก็รีบซื้อด่วนเลยนะ เพราะถ้าเราไม่รีบซื้ออ่ะ คือมันแบบ มันจะรีใหม่ไวมากๆเลยแหละ มันจะรีใหม่ไวแล้วผมก็ไม่ได้แล้ว แล้วนี่ก็เราสามารถได้แร่โมซาซอได้ด้วยนะ อืม ขุดนี้เห็นเขาบอกว่าเขาขุดเนี่ยใช้เวลากันประมาณครึ่งชั่วโมงเลยนะ อืม พอได้ pickaxe นี้เสร็จปุ๊บนะฮะ เดี๋ยวเราจะ warp ไปดูกันดีกว่านะครับ ดีนะผมมีเผ่า demon อะ เผ่า demon เนี่ยครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ได้เหมาะกับการฟาร์มนะ ผมจะใช้มันทะลุของไปดูซะมากกว่า อืม ก็ เอาประมาณนี้แหละนะ เออบวก luck boost ผมว่าดีเลยแหละ แล้วผมอยากไปซื้อไอ้นี่ด้วยนะฮะ เมื่อก่อนนะครับ ไอ้นี่ใช่ไหม อันนี้มันโหดสุดใช่ไหม เป็น pickaxe ที่โหดที่สุดใช่ไหม แต่ผมจะไม่เอานะ เดี๋ยวผมจะไว้ก่อนนะ แล้วผมจะไปซื้อไอ้ตรงที่มันเป็นเกาะสี่นะ ที่มันต้องแบบ ใช้ข้ามเรือไปนะ ใช้แบบ แร่ที่มันเป็นตังอ่ะ ข้ามไป แร่ที่มันเป็นตังข้ามเรือไปนะ ค่าแร่ เออ ใช่ แล้วตอนนั้นผมพยายามแบบจะใช้พวก Archangel กับพวก เอ้ย ไม่ใช่ ผมใช้พยายามใช้ Angel นะครับ แบบพยายามแบบจะวิ่งผ่านน้ำไปนะ ผมเห็นในคลิปเขาเป็นสอนทำอยู่นะ แต่จริงเขาต้องทำเกาะแหละ แต่ผมขี้เกียจทำเกาะนะ ผมก็เลยอยากแบบอยากจะแบบ บินไปนะ เอ้ย ไม่ใช่ อยากจะ ขอโทษนะครับ ผมอยากจะ อ่า สไลด์ว่ายน้ำไปนั่นเอง อย่างเงี้ย แต่ผมก็ทำไม่เป็นนะ ดูดิเลือดมันผมลดไวมาก ผมก็ตายเลย ผมเลือดผมลดไวมากนะฮะ ก็ทำไม่เป็นนะครับ ก็ไปไปผมยอมไปขุดเอาก็ได้วะนะครับ มันเป็นแร่ที่มันใช้ตังค์นะ โอเค ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เออ แล้วผมมีอะไรจะมาบอกให้อย่างหนึ่งด้วย ผมได้แร่นี้แล้วนะ ระดับ mythic อะทุกคน นี่ครับ ผมได้แร่อันนี้นะครับ Icing All อะไรสักอย่างนะฮะ ก็ค่า multiplier นี้ก็สูงมากเลยนะ ก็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 สูง อ่า พูดติดอ่างอีกแล้ว ก็มันอยู่ในหนึ่งหนึ่งในเก้าพัน แปดร้อยเก้าสิบแปดนะครับ ซึ่ง มันหาง่ายมากเลยนะ ผมว่ามันหาง่ายมาก อ้าว โอ้ย โทรศัพท์มันค้าง โอ้ย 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 มันค้าง มันค้าง มันค้างนิดหน่อย มันค้างนิดหน่อยนะ มันค้างนิดหน่อย เอ้ย มาผมจะมาอวดซะหน่อย นี่นะอันหนึ่งนะหนึ่งขออันนี้ของผมก็ยังไม่ได้ขายเลยนะ เพราะว่าของมันเยอะมากเลย ผมไม่ได้ขายเลยนะ ขี้เกียจนะ ขี้เกียจมากดขายขาย นี่ผมได้มาตั้งหกอันนะฮะ ก็มันสามารถขุดได้จากหินระดับกลางเลยนะ ไปขุดได้ มันเอาง่ายอยู่นะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากแล้วแหละ อันนี้ไม่ได้จะมาขุดเหมือง หาแร่เลยนะนะ แค่จะมาทดสอบใช้ skill ของ Archangel นั่นเอง แล้วก็ไปตีบอสหน่อยก็ได้นะ จะไปตีบอสด้วย จะไปรู้นะว่าผมนั้นพอสูสีกับบอสไหม และผมก็มีดาบใหม่นะครับ ดาบนี้ดาบเรืองแสงนะครับ ซึ่งมันตีประมาณ ประมาณเท่าไหร่วะสองร้อยกว่าๆนะครับ ถ้าถ้าถ้ามันติด critical ด้วยหรือว่าตีแรงๆนะก็สามร้อยเลยนะครับ โอเค ถ้านั้นเดี๋ยวผมจะมาลองสู้ดูนะ เดี๋ยวผมไปลองไปสู้เลย มันเดี๋ยวผมไปสู้กับบอสเลยดีกว่านะ สู้กับพวกนี้มันกากมาเสียเวลานะฮะ โอเค เดี๋ยวผมไปสู้กับบอสเลย ตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว ผมก็ไม่ใช้ปืนใหญ่หรอกนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากเสียแร่นะครับ ตอนนี้ผมยังกากอยู่นะครับ ผมไม่ได้มีแร่แบบเยอะขนาดนั้นนะ ที่จะเอาไปแบบไป ซื้ออะไรได้นะ อาจจะ อ๋อได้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  เชิญเข้ามา อือหือ จะไม่มาจริงเหรอ เฮ้ยมาหน่อย คือมันไม่มีใครผมเชิญเลยอ่ะ <laughs> ไม่มีใคร อ้าวโอ้โห ตายแล้วผม เดี๋ยวนี้คนมันก็มีคนเยอะนะเว้ย ไอ้คนมันหายไปไหนกันหมดหรือมันอยู่คนละโลกกันวะ เชิญนะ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 มาหาเล่นกันหน่อย มาช่วยกันสู้หน่อย โอ้โหตายละ เฮ้ยถ้าผมฆ่าบอสไม่ตายนะแล้วมันพอผมไปเกิดใหม่มันก็จะโจมตีผมอยู่นอกฐานน่ะ อ่ะ ผมจะพยายามสู้ที่สุดความสามารถผม บอสเลือดสองหมื่นห้า โอ้ยอุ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 ้ยเดี๋ยวเว้ย เรื่องมันไม่ลดเลยเวนเอ้ยนี่ไงนี่ไงไม่มีวงเวทขึ้นอย่างนั้นนะโอเคโอเคโอเควิ่งวิ่งวิ่งอยู่วิ่งก่อน วิ่งก่อนวิ่ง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  ว้า ว้ายสู้ตายแหวะ โอ้โห โอ้โหทุกคนเห็นความพยายามผมมาผมพยายามสุดแล้วนะครับให้ทุกคนดูนะ มันจะมีอะไรไล่ตามผมมาผมล้านเปอร์เซ็นต์เลยมันต้องมันบอสมันจะสามารถโจมตีผมมานอกแมปได้ ผมใครๆมันก็เป็นนะฮะ โอ้ยนึงนะ มันสามารถเข้าไปสู้ใหม่ได้ไหมยังสู้ไม่เสร็จเลย หรือว่าอ้าวหรือว่าเขาอาจจะแก้บั๊กแล้วหรือเปล่า แก้แล้วแหละนะครับ โอ้โห เรา กากไปนะ พวกนี้แบบ Archangel ไม่ได้มี skill อะไรให้กดอะไรมากมายนะ มันก็จะอย่างเงี้ยแหละนะครับก็อะไรพี่พิเศษหน่อยมันก็มีแค่ skill เอ่ม เรียกว่าอะไรวะ อืมไม่ได้ด้วยนะครับ โอเคก็อย่างอย่างที่ผมเห็นนะผมสู้กับบอสไปแต่ไม่ต้องห่วงนะผมจะมาสู้กับตัวที่ใกล้เคียงนะครับ กับบอสนั่นคือเจ้าเยตินั่นเองเอาล่ะเดี๋ยวนี้มันพวกนี้ผมฆ่าได้อยู่แล้วนะผมพอสู้ได้อยู่ ผมผมรีบหนีกันนะครับผมรีบหนีกัน เดี๋ยวผมจะไปสู้กับเยตินะเพื่อมันมันใกล้เคียงนะ ใกล้เคียงมันใกล้เคียงกันอยู่คนก็บอกเรื่องมันใกล้เท่าเท่ากันนะ เยติอยู่ไหน ไปก่อนไปก่อนพวกนี้มันโดดพวกนี้มันโดดโอ้ย โอ้ย เฮ้ย ไหนวะ จุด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  อ้าวเจอมึงแล้วอีเวนนี่ไงวันนี้ดิ ผมอ่าโถถ้ามันสตันผมไม่ได้นะมันก็เสร็จผมแล้วมันก็เสร็จ ถ้าผมฆ่าได้นะมันจะเป็นประวัติศาสตร์โลกเลย เออแม้มันจะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมานะสี่พันแล้วสี่พันแล้วสี่พันแล้วฆ่าได้ไหมเลือกฆ่าได้ไหมเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน เพื่อนโอ้ดูแม่งดิ เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์นี้ skill ขึ้นมานะเพื่อน ช่วยกันเร็วเย้ เป็นไงครับพวกเราเป็นทีมเวิร์กนะครับ ก็ถือว่าเราสู้บอสไม่ได้นะแต่เราก็มาสู้ตัวที่ใกล้ๆเคียงกันกับบอสแทนนะ โอเค ก็ก็ถือว่าสำเร็จนะครับเกือบตายนะครับดีนะที่เพื่อนเข้ามาช่วยผมก่อนนะถ้าไม่อย่างนั้นนะนะผมตายแน่ โอ้โอเค ก็นี้ผมก็ยังขุดไม่ได้เนาะ เห็นเขาบอกว่าแนะนำนะห้ามไปซื้อ pickaxe นี้นะครับเพราะว่ามันเปลืองตังค์ครับ ผมก็จะเชื่อนะผมเชื่อเพราะว่ามันก็เปลืองจริงแหละโอเค ก็สำหรับวันนี้ครับอาจจะสู้บอสไม่สำเร็จนะครับแต่อย่างน้อยผมก็ยังสู้เยติชนะนะ ผมรู้สึกภูมิใจมากเลยสู้เยติชนะ เอ้ยผมสูสีนะผมว่าผมสูสีอยู่นะ ถ้ามัน stun ผมไม่ได้ผมก็จัดการเก็บมาได้ละ โอเค มันมันเลื่อนยากนะโอเคงั้นเดี๋ยวผมค่อยจัดการกันนี่ทีหลังนะครับแต่วันนี้ก็ มีอยู่แค่นี้นะครับ อ่า Angel มันไม่ได้มีอะไรมากนะ เดี๋ยวผมจะสู้อีกสักหน่อยก็แล้วกันเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวมันผมได้มาไม่คุ้มนะ นะมันจะมีเนี้ยเอฟเฟกต์สวยมากนะครับแล้วมันก็จะเพิ่ม damage นะครับกับถ้าเราเงี้ยกด dance อย่างนี้เข้าไปนะมันจะมีไหมวงแหวนนี้ขึ้นมานะครับ ก็วงแหวนขึ้นมานะครับ ก็เผ่า Angel มันก็มีแค่นี้นะ เนี่ยแค่นี้ขึ้นมาเอง ไม่มีอะไรมากนะครับนะผมบอกแล้วผมสู้กับพวกนี้ได้สบายเลย อ่าแต่ถ้ามันลุมก็ก็อืมแล้วก็ตามนั่นแหละนะครับ ก็ ถ้าคุณได้โค้ดใหม่หรือว่าได้รับของจาก quest ประจำวันก็ขอให้โชคดีได้เผ่า Archangel นะครับ ขอให้โชคดีเหมือนผมนะ ดูสิ ก็ลองให้แม่พวกคุณลองสุ่มให้ดูเผื่ออาจจะดวงดีเหมือนแม่ผมนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็มีได้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อืมสำหรับนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะอ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะก่อนที่จะปิดคลิปไปผมบอกให้นะครับวันนี้อาจจะเป็น อี พี สุดท้ายนะที่ผมจะเล่น The Forge นะ คือเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นนะ แต่อาจจะหายไปสักพักหนึ่งเพราะว่าเกม The Forge เขายังไม่ได้อัปเดตเกาะสี่เข้ามานะครับ เพราะว่าผู้เล่นก็หายไปเริ่มเยอะแล้วนะครับ จริงมันก็นานแล้วแหละแต่ผมเพิ่งมาพูดนะ เกมมันแบบ เขาไม่ยอมอัปเดตสักทีนะคนมันก็หายไปนะครับเขาเลยบอกว่าเกมมันจะใกล้ตายแล้วนะ ก็เลยอาจจะไปทำ map อื่นนะ ผมก็มี map เตรียมไว้แล้วนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ในเกม The Forge นะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็ขอให้โชคดีนะ สำหรับวันนี้ครับ มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ